สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า แม่ออมสินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้ บ่ายวันที่ 1 เดือนธันวาคมปี 2563 ราคาทองคำยังปรับตัวลดลงต่อเนื่อง โดยไปทำจุดต่ำสุดที่ 1,765 เหรียญก่อนที่จะดีดกลับมาที่ 1,770 เหรียญโดยประมาณ ภาพรวมของภาวะวัคซีนโควิด -19 นะคะ ยังเป็นตัวกดดันทองคำในแนวโน้มขาลงท่ามกลางมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ยังมีความจำเป็นและเฟดยังคงเรียกร้อง ในหลายๆโครงการนะคะจะหมดอายุในสิ้นปีนี้ ด้านนายโพเวลประธานเฟดนะคะสะท้อนว่ามีความจำเป็นต้องต่ออายุต่อไป ด้านนางเจเน็ตเยเลนนะคะที่จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะคะต่อจากนายมนูซินอาจทำให้การดำเนินการร่วมกันกับเฟดดีขึ้นนะคะด้านตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐยังอยู่ในเกณฑ์ดีฟื้นตัวได้ตามเกณฑ์ขณะที่คืนนี้นะคะคาดว่าตัวเลขจะแย่ลงเพียงเล็กน้อยหรือยังตามเกณฑ์นะคะด้านดัชนีดอลลาร์ดีดกลับมาที่ 91.8 จุดด้านยูโรนะคะอยู่ในระดับสูงและเช้านี้ทรงตัวที่ 1.1950 ดอลลาร์ต่อ 1 ยูโรด้านค่าเงินบาทนะคะทรงตัวที่ 30.26 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ราคาทองคำเป็นทิศทางแนวโน้มขาลงนะคะและระยะสั้นคาดเคลื่อนไหวทิศทางไม่แน่นอนนะคะมีแนวรับที่ 1,765 เหรียญและแนวต้านที่ 1,790 เหรียญในส่วนของโกออนไลน์นะคะมีแนวรับที่ 1,767 เหรียญและแนวต้านที่ 1,792 เหรียญด้านโกโคเมกนะคะคาดจะมีแนวรับที่ 1,769 เหรียญนะคะและแนวต้านอยู่ที่ 1,794 เหรียญแม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากแม่ทองสุขมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายวันที่ 1 เดือนธันวาคมปี 2563 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ประกาศราคาครั้งที่ 2 เวลา 11:21 น.ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 25,500 บาท ขายออก 25,600 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 25,044 บาท 32 สตางค์ ขายออก 26,100 บาท ราคาครั้งที่ 2 ก็ปรับบวกขึ้นมาอีก 50 บาทนะคะณตอนนี้ณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 14:20 น.ราคาเป็นบวกไปที่ 100 บาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน ถ้าคุณผู้ชมมีคำแนะนำมีคำติชมตรงไหนนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ มาแนะนำแม่สินได้นะคะ แม่สินก็จะได้นำไปปรับปรุงนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ